ประวัติวัดสันขยอม ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเก้า บ้านบวกค้าง หมู่ที่สอง ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีพื้นที่รวม สอง ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบหก ตารางวา เดิมที่วัดแห่งนี้เป็นวัดร้าง เนื่องจากในอดีตชาวบ้านเชื้อสายไตยอง ได้อพยพจากแคว้นสิบสองปันนา เข้ามาตั้งถิ่นฐานในสมัยพระเจ้ากาวิละ และต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวบ้านได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่รวมกันที่วัดบวกค้าง ทำให้วัดสันขยอมถูกปล่อยร้างเรื่อยมา จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้นำชุมชนและชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ ให้กลับมามีพระสงฆ์จำพรรษา โดยมีพระสมาน กุศลจิตโต เป็นเจ้าอาวาส ปัจจุบันวัดประกอบด้วยวิหารหนึ่งหลัง กุฏิสองหลัง โรงครัวหนึ่งหลัง ศาลาธรรมญาติหนึ่งหลัง ต้นขยอมคู่เก่าแก่อายุกว่าร้อยปี ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัด และฐานเจดีย์โบราณหนึ่งองค์ ที่สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดยังคงรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวยองไว้อย่างโดดเด่น วัดสันขยอมจึงนับเป็นทั้งสถานที่ประกอบศาสนกิจ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนบ้านบวกค้าง อันเกิดจากพลังศรัทธาและความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน ที่ต้องการสืบสานพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป วัดสันขยอมได้มีการปรับปรุงและพัฒนาวัดตามแนวทางของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขดังนี้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงาน ห้าสอ ที่เป็นลายลักษณ์อักษร และมีคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยตัวแทน วัด ชุมชน และองค์กรภาครัฐ ครบทั้งสามฝ่าย โดยได้มีการลงนามของเจ้าอาวาสวัด ได้มีการจัดทำประกาศนโยบาย การเข้าร่วมโครงการเป็นลายลักษณ์อักษร โดยมีคณะกรรมการร่วมลงนาม เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของโครงการสู่ความเป็นรูปธรรม ซึ่งคณะกรรมการประกอบด้วยเทศบาลตำบลบวกค้าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบวกค้าง บ้านกอสะเลียม ชุมชนคณะอุบาสกอุบาสิกา และคณะกรรมการวัด หลังจากนั้นได้มีการประกาศนโยบายโดยการติดตั้งป้ายโครงการณบริเวณด้านหน้าวิหาร ในการนี้ได้มีการลงมือปฏิบัติทำความสะอาดวัดครั้งยิ่งใหญ่ โดยกิจกรรม Big Cleaning Day โดยมีการวางแผนประชาสัมพันธ์ การทำกิจกรรมตลอดจนมีการอธิบาย หรือแบ่งหน้าที่ให้คณะทำงานได้ทำงานร่วมกัน ทั้งนี้ได้บูรณาการร่วมกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมดังกล่าว การดำเนินการพัฒนาพื้นที่ทั้งหมด เก้า ส่วนด้วยกันได้มีขั้นตอนดังนี้ สำรวจพื้นที่ด้วยคณะกรรมการทั้งหมดและแบ่งพื้นที่รับผิดชอบบริเวณจุดเด่น จุดปรับปรุง จัดทำแผนการปรับปรุง และการลงมือปฏิบัติตามแผนปรับปรุง พื้นที่ที่หนึ่ง ป้ายชื่อวัด บริเวณวัด และแผนผังโดยสังเขป มีการตกแต่งบริเวณป้ายชื่อหน้าวัดเดือนละหนึ่งครั้ง มีการทำความสะอาดวัดโดยรอบ มีการตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้อยู่เป็นประจำ ภายในวัดมีป้ายแสดงเวลาเปิดปิดประตูวัดอย่างชัดเจน มีแผนผังของวัดโดยสังเขป และมีป้ายสถานที่สำคัญต่างๆภายในวัด พื้นที่ที่สอง การจัดการจราจร ป้ายจราจร และที่จอดรถ มีลานจอดรถกลางแจ้ง มีแสงสว่าง ปลอดภัยแก่ผู้มาติดต่อวัด พื้นที่ที่สาม การจัดการระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ มีป้ายชื่อคลังวัสดุสงฆ์และป้ายระเบียบการยืมคืนสิ่งของ และจัดแสดงไว้หน้าคลังวัสดุสงฆ์อย่างชัดเจน มีการจัดวางสิ่งของตามแผนผังที่กำหนด และมีป้ายบ่งชี้ในแต่ละชั้น มีเอกสารบัญชีคุมสำหรับใช้ยืม คืน สิ่งของในคลังวัสดุสงฆ์พื้นที่ที่สี่ห้องน้ำ มีการแยกห้องน้ำ และแสดงป้ายห้องน้ำ พระสงฆ์ หญิง ชาย ห้องน้ำสะอาด อุปกรณ์ภายในห้องน้ำพร้อมใช้งานไม่ชำรุดเสียหาย และมีการตรวจสอบความเสียหายอยู่เป็นประจำ พื้นที่ที่ห้า การจัดการขยะ มีการคัดแยกขยะ ได้แก่ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย ก่อนที่จะมีรถเก็บก็มีการตั้งถังขยะ และปริมาณถังขยะอย่างเพียงพอ พื้นที่ที่หก สภาวะแวดล้อม พื้นที่เปิดโล่งภายในวัด สภาพแวดล้อมทั่วไปภายในวัด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด ร่มรื่น มีระบบการดูแลรักษาความปลอดภัย และมีกล้อง ซี ซี ที วี ภายในวัด สภาพแวดล้อมภายในวัดมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ พื้นที่ที่เจ็ด ระบบไฟฟ้า และการป้องกันอัคคีภัย มีการสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้า ปลั๊ก สายไฟ สม่ำเสมอ ไม่ให้ชำรุดเสียหาย มีอุปกรณ์ดับเพลิง พร้อมที่จะใช้งาน ติดตั้งในจุดที่เหมาะสม พื้นที่ที่ แปด โรงครัว หอฉัน มีป้ายชื่อโรงครัว หอฉัน และมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีพื้นที่ชักล้าง อุปกรณ์พร้อมใช้ พื้นที่ที่ เก้า อาคารเสนาสนะต่างๆ ภายในวัด มีป้ายชื่ออาคาร และสถานที่ต่างๆ ภายในวัด เช่น หอพระเสวลี โรงเก็บของ เป็นต้น มีการทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ ทำให้อาคารสถานที่มีความสะอาดเรียบร้อย โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน หมวดที่ สาม การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด หนึ่ง การพัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านป่าตาล และอสม มีการตรวจสุขภาพพระสงฆ์เป็นประจำ สอง มีการจัดเตรียมตู้ยาสามัญประจำวัด สาม มีการติดป้ายรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้วัดเป็นเขตปลอดอบายมุข ปลอดเหล้า ปลอดบุหรี่ หมวดที่ สี่ การจัดการพุทธศิลปกรรม และทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด หนึ่ง การจัดทำผังบริเวณพื้นที่โบราณสถาน โบราณวัตถุ สอง การส่งเสริมการเรียนรู้ และการพัฒนาวัด ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เป็นจุดกำเนิดให้มีการพัฒนาของวัด ในการให้วัดเป็นโรมณียสถาน ที่สร้างสุขทั้งกายและใจ เป็นพื้นที่พัฒนาจิตใจและปัญญาของชุมชน ดังโบราณนานมา ด้วยความร่วมแรงร่วมใจระหว่างวัด ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ อันจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบไป